สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ชั้นป หนึ่ง เรื่องความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเรามาทำกิจกรรมนำก่อนเรียนกันก่อนนะคะ ครูต๋อยจะมีภาพสองภาพให้นักเรียนดูนะคะ ภาพแรกเป็นภาพเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในอดีต ภาพที่สองเป็นสภาพแวดล้อมในปัจจุบัน เมื่อนักเรียนเห็นภาพทั้งสองภาพแล้วเรามาทำกิจกรรมตอบคำถามกันเลยนะคะ คำถามที่หนึ่ง จากภาพนักเรียนชอบสภาพแวดล้อมในอดีตหรือปัจจุบันเพราะเหตุใดคะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วนักเรียนตอบได้เลยนะคะ คำถามต่อไป นักเรียนคิดว่าวิถีการดำเนินชีวิตของคนในอดีตแตกต่างกับปัจจุบันหรือไม่อย่างไร ให้นักเรียนดูภาพนะคะ แล้วให้นักเรียนตอบได้เลย ตัวอย่างคำตอบนะคะ วิธีการดำเนินชีวิตของคนในอดีตแตกต่างกับปัจจุบันนะคะ เพราะว่าในอดีตมีวิมีการดำเนินชีวิต แบบเรียบง่าย ส่วนในปัจจุบันมีการดำเนินชีวิตแบบเร่งรีบนะคะ แบบคนในเมือง ความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม การใช้ชีวิตแต่ละช่วงเวลาอาจมีความแตกต่างกันไป สมัยปู่ย่าตายายและพ่อแม่ของนักเรียน เป็นเด็กนะคะย่อมแตกต่างจากชีวิตของนักเรียน สภาพแวดล้อมและการดำเนินชีวิตในแต่ละช่วงเวลาจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งก่อให้เกิดทั้งผลดีและผลเสีย เราจึงต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง และรู้วิธีการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบัน หนึ่ง สภาพแวดล้อม ครูต๋อยจะมีภาพเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในอดีตให้นักเรียนดูก่อนนะคะ ในอดีตสภาพแวดล้อมดี อากาศบริสุทธิ์ สร้างบ้านเรือนอยู่ใกล้ริมแม่น้ำ ส่วนปัจจุบันนะคะ สภาพแวดล้อมเป็นยังไงคะ สภาพแวดล้อมอากาศไม่บริสุทธิ์ อากาศเป็นพิษ สร้างบ้านเรือนในที่ชุมชน สอง การดำเนินชีวิตนะคะ การดำเนินชีวิตในอดีตเป็นยังไงบ้าง ให้นักเรียนดูภาพนะคะ วิถีชีวิตที่เรียบง่าย ผู้คนมีน้ำใจ ช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน การดำเนินชีวิตพึ่งพาธรรมชาติ ส่วนในปัจจุบันวิถีการดำเนินชีวิตเป็นยังไงคะ วิถีชีวิตแบบเร่งรีบ แข่งกับเวลา ต่างคนต่างอยู่ไม่เกี่ยวข้องกัน มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เรามาดูวิธีการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ให้นักเรียนดูภาพในอดีตนะคะ จากภาพเป็นการประกอบอาชีพเกษตรกร เช่น ทำสวน ทำไร่ ทำนา ส่วนในปัจจุบันการประกอบอาชีพมีความหลากหลาย เช่น การประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว อาชีพบริการ พนักงานบริษัท ทำงานโรงงานนะคะ วิธีการดำเนินชีวิตต่อไปในอดีตให้นักเรียนดูภาพ การสร้างบ้านในอดีตสร้างบ้านด้วยไม้จะยกใต้ถุนสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ส่วนในปัจจุบันเป็นยังไงคะ มีการสร้างบ้านเรือนเป็นปูนหรือตึก มีความทันสมัย มีสถานที่ต่างๆ อำนวยความสะดวก เช่น ห้างสรรพสินค้า วิธีการดำเนินชีวิตต่อไปจากภาพในอดีต เป็นการเดินทางนะคะ ในอดีตการเดินทางในอดีต ถ้าเป็นทางน้ำจะเดินทางโดยใช้เรือ แต่ถ้าเป็นทางบกเดินทางโดยใช้เกวียน และใช้สัตว์เป็นเครื่องทุ่นแรงนะคะ ส่วนในปัจจุบัน การเดินทางในปัจจุบันมีความก้าวหน้ามากขึ้น มีความสะดวกมากขึ้น มีการใช้รถยนต์ จักรยานยนต์ รถไฟฟ้า รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง สาม สิ่งของเครื่องใช้เรามาดูนะคะ ในอดีต ในการหุงต้มทำอาหารในอดีตเราจะใช้เตาถ่าน ส่วนในปัจจุบันการทำอาหารเราจะใช้อะไรคะ ใช้เตาแก๊สนะคะ เรามาดูสิ่งของเครื่องใช้ต่อไป การรีดผ้าในอดีตเราจะใช้เตารีดแบบเตาถ่านนะคะ ส่วนในปัจจุบันการรีดผ้าเราจะใช้แบบเตารีดไฟฟ้า ต่อไปจะเป็นภาพเกี่ยวกับการใส่สิ่งของภาชนะนะคะ ในอดีตใช้ตะกร้าที่ทำมาจากไม้ไผ่หรือหวายนะคะ ในการใส่สิ่งของ ส่วนปัจจุบันล่ะคะ อ่า ปัจจุบันเราจะใช้ถุงผ้าหรือถุงพลาสติกใส่สิ่งของนะคะ เรามาดูสิ่งของเครื่องใช้กันต่อ ในอดีตเราใช้อะไรให้แสงสว่างคะ ใช้ตะเกียงน้ำมันก๊าซ ส่วนในปัจจุบันเราจะใช้อะไรคะ หลอดไฟในการให้แสงสว่าง ต่อไป สิ่งของเครื่องใช้ต่อไปการสื่อสารล่ะคะ ในอดีต การสื่อสารจะใช้จดหมายโทรเลขหรือโทรศัพท์บ้านแบบสมัยก่อน ส่วนในปัจจุบัน อ่า จะมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เราจะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ใช้คอมพิวเตอร์นะคะในการสื่อสาร ต่อไปจะเป็นการละเล่นนะคะ ในอดีต เราจะพึ่งพาธรรมชาติเพื่อนำมาใช้เป็นของเล่น อย่างเช่น ม้าก้านกล้วย เป่าปกนะคะ ส่วนปัจจุบันมีความทันสมัยมากขึ้น มีความหลากหลายของของเล่นมากขึ้น เช่น หุ่นบังคับ ตุ๊กตานะคะ ให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่ สี่สิบ นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ